เอาละครับ ตอนนี้แบงค์มาถึงแล้วครับที่ Art of Korat นะครับพิพิธภัณฑ์ภาพ สาม มิติครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนี่ยว่าข้างในเนี่ยจะมีภาพ สาม มิติสวยๆ ให้แบงค์ได้ถ่ายเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ งานศิลปะของที่นี่นะครับมีมากกว่าร้อยภาพครับให้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมถ่ายภาพ โดยผลงานทั้งหมดสร้างสรรค์โดยศิลปินชาวโคราช แปด ท่านนะครับมีธีมที่หลากหลายทั้งแนวธรรมชาติ ฉากจากภาพยนตร์ไปจนถึงงานศิลปะที่สะท้อนกลิ่นอายของความเป็นจังหวัดนครราชสีมาครับ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับพอดีพี่มาโคราชครับ แล้วก็เห็น Art of Korat เนี่ยก็เลยอยากจะให้แนะนำหน่อยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
โอ้พี่แบงค์มาถูกที่แล้วเนาะพี่จอมเนาะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติแห่ง
ใช่แล้วครับผม
ครับ
แรกและแห่งเดียวของคนไทยครับเดี๋ยวยังไงเชิญพี่แบงค์เข้าชมด้านในเลย
โอ้โห งั้นพาพี่ไปลุยหน่อย
ครับผม
ขอบคุณครับ เนมครับ แล้วที่ Art of Korat นะครับที่นี่เนี่ยมีแนวคิดยังไงบ้างฮะ
ครับ ที่นี่เกิดเกิดจากความคิดของทั้งเนมกับพี่จอมครับว่าเราอยากจะรวบรวมผลงานศิลปะ
ครับ ครับ
ของชาวโคราชของคนไทยมาไว้ที่แห่งเดียวกันนะครับตรงนี้แหละครับเป็นแนวคิดที่เกิดมาจากของทั้งเนมทั้งพี่จอมครับผม
อืม อ้าว แล้วความแตกต่างล่ะครับ
ก็จริงๆเลยเนี่ยนะครับความแตกต่างของเรากับที่อื่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลักๆเลยคือว่าของเราเนี่ยนะครับจะคงคอนเซปต์ของความเป็นไทยช่างวาดเขียนของเราเนี่ยทุกคนเป็นคนไทย
ครับผม เป็นคนไทย
เป็นคนโคราชรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่าหนึ่งร้อยรูปแล้วก็สถานที่ของเราเนี่ยโดยตรงเลยก็ประมาณ
มาก
ห้าพัน ตารางตารางเมตรครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราได้เข้าไปดูกันแน่นอนนะครับว่าความสนุกในนี้เนี่ยมีมากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันเลย
เชิญเลยครับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์โซนแรกที่พี่แบงค์เห็นเนี่ยจะเป็น
ครับ ครับ
ห้องของรวมสถานที่ท่องเที่ยวของโคราชเรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวนะพี่จอมเหมือนเที่ยวทั่วทั้งจังหวัดโคราชนะครับอย่างที่บอกว่าเราอยากให้ความเป็นโคราชความเป็น culture เนี่ยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เราอนุรักษ์ตอนนั้นเอาไว้ตรงนี้ถ้าพี่แห่งถ้าพี่แบงค์เห็นก็คือจะมีทั้งปราสาทพิมาย
นะฮะ ครับ
น้ำตกเหวสุวัตไทรงาม
คือมาที่เดียวได้ครบโคราชแน่นอน
ถูกต้องไม่ต้องไปไหนไกลครับมาที่นี่ถ่ายรูปครบ
แถมได้เป็นภาพสามมิติด้วยนะ
ใช่ครับ
นะครับ
ตรงนี้เลย พี่แบงค์ครับเนมอยากให้พี่แบงค์ได้รู้จักกับศิลปินหนึ่งในแปดของเราครับนี่นะครับพี่โน้ตครับผม
ครับ อ่ะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโน้ตครับ ก็ได้ข่าวว่าคุณโน้ตเป็นหนึ่งในแปดของศิลปินที่วาด
ใช่ครับ ครับผม
งานศิลปะที่ Art of Korat ที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วมันอยากรู้ว่าเทคนิคในการวาดสามมิติเนี่ยมันยากง่ายยังไงครับ
ถ้าหลักๆก็มีอยู่ประมาณ สาม วิธีนะฮะก็หนึ่งก็คือเราก็กำหนดจุด
ครับ กำหนดจุด
ครับผมจุดเปอร์จุดของการถ่ายรูป แล้วก็จุดของการวาด
ฮะ ครับ
ครับผมเอ่ออย่างที่สองก็คือกำหนดแสงเงาของภาพที่บุคคลที่จะมาร่วมกับการถ่ายภาพจะได้สมจริง
ครับ
จุดที่สามก็คือการเพ้นเพ้นลงไปครับผม
นะครับ ถือว่ามีโอกาสได้มาเจอตัวจริงนะฮะ <laughs> ที่มาวาดรูปให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ
ได้ครับยังเหลืออีกเยอะ
ครับครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ตรงช้างยักษ์เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจอมกับเนมนะครับ ก็บอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยของ Art of Korat นะครับ
ใช่ครับใช่
ก็จะเป็นผลงาน masterpiece ของเรานะครับในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราจะใช้รูปช้างนะครับเป็นโลโก้เป็น
ครับ ครับ
image เวลาเราไปที่ไหนเราก็จะใช้รูปช้างตัวนี้ครับบอกว่าเนี่ยคือ
ครับ
Art of Korat
ครับเพราะช้างตัวนี้นะครับเป็นช้างในยุคดึกดำบรรพ์ที่เคยอาศัย
นะครับผม
ครับ
ที่แผ่นดินย่าโมแห่งนี้ครับผม
นะครับ
ตรงนี้เลยครับก็เลยเป็นโลโก้ของที่นี่ไปเลย
เป็นไฮไลท์คือถ้าเกิดใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายรูปนี้กลับบ้านไปให้ได้แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าพี่แบงค์มาแล้วถ่ายเลยครับ
วันนี้เนี่ยก็เดินกันจนทั่วเลยนะครับกับ Art of Korat ครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณจอมแล้วก็เนมมากๆนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายรูปได้เก็บภาพสวยๆกลับบ้านไปเยอะแยะครับ
ครับ ครับผม ยินดีครับยินดี
แล้วมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมไหมครับ
ครับสำหรับเนมนะครับเนมก็อยากจะฝากว่าถ้าท่านใดมีโอกาสหรือพี่แบงค์มีโอกาสได้มาโคราชอีกอย่าลืมมา
ครับ ครับ ครับ
Art of Korat กันนะครับ
อยากให้คนไทยนะครับมาช่วยกันอุดหนุนคนไทยกันเองนะครับผมเพราะว่าเงินทองได้ไม่รั่วไหลให้ต่างชาตินะครับ
ครับแล้วที่นี่เปิดช่วงเวลาไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันครับเวลา สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับผม
โอเค สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับใครที่มาโคราชเนี่ยห้ามพลาดครับ Art of Korat ครับเดี๋ยวไงวันนี้ครับแบงค์เริ่มจะหิวแล้วได้รูปสวยๆกลับบ้านไปแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันอร่อยๆดีกว่าครับ